ครับก็สวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับชั่วโมงที่สาม ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่หก <coughs> ครูผู้สอนนะครับก็คนเดิมนะครับ คาบที่แล้วเราแต่งชุดมาริโอตัวการ์ตูนนะครับวันนี้มาโดยชุดสูทเนียบนิดหนึ่งนะครับ <coughs> อ่ะ คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรครับ ไปเอ่ยอ่าความสำคัญของระบบในร่างกายเรานะครับ ระบบสืบพันธุ์ระบบไหลเวียนโลหิต ระบบสุดท้ายคือระบบอะไรครับระบบหายใจอ่าทีนี้ ระบบหายใจนะครับมันมีความสำคัญอย่างไรโอ้โหสำคัญมากมีใครบ้างเอ่ยที่ไม่หายใจ ไม่มีนะครับ มีคน บอกไว้ว่า โรคโควิด สิบเก้า ติดต่อโดยการ หายใจ การป้องกันโรคโควิดทำได้โดยการไม่หายใจใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับตายอย่างเดียวเลยนะครับ <coughs> ก็ว่ากันไปนะครับเอาทีนี้ ความสำคัญของระบบหายใจอ่า ระบบหายใจทำหน้าที่อะไรเอ่ยอ่าทำหน้าที่ แลกเปลี่ยนก๊าซ แลกเปลี่ยนก๊าซหายใจเข้าไปในปอดเราหายใจด้วยก๊าซอะไรครับรับก๊าซอะไรเข้าไปครับ รับก๊าซออกซิเจน แล้วเราหายใจออก เราปล่อยก๊าซอะไรออกมาครับ คาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังนะครับ <coughs> เคยได้ยินคนแก่พูดว่า หรือว่าบอกว่าผีอำไหมครับอ่าทีนี้ คำว่าผีอำ มันจริงไหมครับ บางคนบอกว่าจริงนะครับอ่าทีนี้ ในทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า ต้นไม้ ต้นไม้กลางวัน ปล่อยก๊าซอะไรครับ โอเคครับปล่อยก๊าซออกซิเจนเพื่อให้เราหายใจใช่ไหมครับแต่ในทางกลับกัน เวลากลางคืน กลางคืน ต้นไม้ จะดูดออกซิเจน และปล่อยก๊าซอะไรครับคาร์บอนไดออกไซด์ ออกมาแทน การเกิด คำว่าผีอำ <coughs> สังเกตครับว่าห้อง ห้องห้องนอนส่วนมาก บางคนนะครับจะชอบปลูกต้นไม้หรือว่ามีต้นไม้รอบๆบ้านต้นไม้เยอะๆเวลากลางคืนนะครับ ต้นไม้มันดูดก๊าซออกซิเจน มันแย่งอากาศหายใจเราและมันปล่อยอะไรครับออกมาครับคาร์บอนไดออกไซด์ ถ้าในบริเวณนั้น มีต้นไม้เยอะๆแน่นอนครับออกซิเจนถูกดูดดูดเข้าไปและมันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มาแทนอากาศบริเวณนั้น บางมีน้อยออกซิเจนมีน้อย ทำให้เราอึดอัดหายใจไม่ออก ในทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า อากาศบริเวณนั้นน้อยครับ ส่วน อากาศออกซิเจนน้อยแต่คาร์บอนไดออกไซด์เยอะ ทำให้เราหายใจไม่สะดวกอึดอัด เป็นคำกล่าวที่ว่าผีอำนะครับบางคนก็ไม่เชื่อครับก็ ก็ว่ากันไปนะครับ <coughs> อ่ะทีนี้ ความสำคัญดูนะครับคือแลกเปลี่ยนก๊าซ ออกซิเจนหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปในปอดนะครับ องค์ประกอบของระบบหายใจ เออทีนี้ครับมีอะไรบ้าง หนึ่งอะไรครับ จมูก จมูกนะครับจมูกสำคัญมากใครไม่มีจมูกครับจมูกมีจมูกมีกี่รูครับสอง รูเดียวไม่มีนะครับ คนปกติมีสองรูนะครับถ้ารูเดียวก็พิการนะฮะอ่า <coughs> หนึ่งจมูก หายใจเข้าอ่าทางรูจมูกครับรูจมูกสองสองข้างเลย หายใจเข้าทางปากได้ไหมได้ครับได้ หายใจเข้าทางจมูกนำก๊าซออกซิเจนเข้าไปสู่นะครับร่างกาย เข้าไปยังปอด จมูกสังเกตไหมว่า ในจมูกเรามีอะไรบ้างครับหนึ่งเราส่องกระจกดูนะครับหนึ่งจะเห็นนะครับขนนะครับ ขนจมูกสอง มันจะมีเมือกใสๆหรือน้ำมูก มันจะเป็นเมือกนะครับ มีไปทำไมเอ่ย ไม่มีได้ไหมไม่ได้ครับ ขนจมูก และเมือก ทำหน้าที่เป็นตัวดักจับฝุ่นละอองต่างๆที่จะเข้าไปในปอด ของเรา และ มีเซลล์เล็กๆเรียกว่าเซลล์รับกลิ่น รับกลิ่นครับในขนจมูกเราครับมีเซลล์รับกลิ่นด้วย เหมือนเราดมดอกไม้อ่ารู้ว่ากลิ่นหอมดมกับข้าวหอม ใช่ไหมครับ กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรต่างๆก็คือในจมูกเรามีเซลล์ เล็กๆเป็นตัวรับกลิ่น สาม สามนะครับ อ่ามาดูดีครับสามหลอดลม อ่าเห็นไหมครับหลอดลม อ่านี่ครับ หายใจเข้าในโพรงจมูก หลอดลมอยู่บริเวณไหนเอ่ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับหลอดลม นี่เห็นไหมครับหลอดลม หลอดลมตัวนี้เชื่อมต่อกับอะไรครับกับปอด หลอดลมกับหลอดอาหารแยกกันนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ อาหาร พัดหล่นลงไปในหลอดลม ทำให้เราสำลักเคยไหมครับอ่าบางคนเคยนะครับส่วนมากเคย สำลักอาหาร เกิดจากอาหารที่เรากลืนเข้าไป พัดหล่นลงไปในหลอดลมทำให้เราสำลัก <coughs> หลอดลมครับเป็นทางผ่านของอะไรครับของ ก๊าซ ออกซิเจน ที่จะ เข้าไปสู่ปอด เข้าไปสู่ปอดนะครับเป็นทางผ่าน เป็นท่อนะครับง่ายๆเป็นท่อ ท่อตัวนี้เป็นนักเรียนเคยเห็นสายยางไหมครับเป็นเป็นเป็นกุดๆเกลียวๆเหมือนกับท่อน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าโอเคครับเหมือนครับเหมือนกันเลยครับเป็นหลอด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 เป็นกระดูกอ่อนนะครับคล้ายๆกันเลยกับกับท่อน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าอันเดียวกันเลยครับคล้ายๆกัน อ่าสาม อันนี้สามนะครับ ปอดนี่ พระเอกของเราครับคือปอดเห็นไหมครับสีอะไรเอ่ยชมพูนะครับ ปอดมีกี่ข้าง สองข้างนะครับ ภายในปอด มีอะไรบ้างครับนี่มันยังมีถุงลมเล็กๆหลายหมื่นหลายพันหลายแสนหลายล้านถุงเลยครับเพื่ออะไรเอ่ยเพื่อ กักเก็บ ลม และภายในถุงลม เล็กๆนะครับจะมีครับ เส้นเลือดฝอยอ่าเลือดฝอยไม่เกี่ยวอะไรเอ่ย ที่ได้กล่าวไปแล้วครับว่าเลือดมีทั้งออกซิเจนออกซิเจนสารอาหาร ออกซิเจนมาจากไหนเอ่ยมาจากนี่ครับปอด ออกซิเจน มาจากปอด ภายในปอดมีเส้นเลือดมีถุงลมเล็กเส้นเลือดปกคลุมไปทั่วเลยนะครับออกซิเจนก็จะซึม เข้าไปใน เส้นเลือดฝอยต่างๆ เมื่อเลือดสะอาดแล้วก็ส่งไปไหนต่อครับไปยังหัวใจหัวใจบีบตัวปุ๊บส่งเลือดดีไปทั่วร่างกายให้เรามีออกซิเจนมีสารอาหารต่างๆเข้าไปด้วย ปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซนะเหมือนที่บอกครับว่าเป็นเครื่องซักผ้าใช่ไหมครับ ทำให้อากาศสะอาด ไม่เลือดสะอาด เมื่อสะอาดแล้วก็ถูกนำไปใช้เพื่อใช้ปุ๊บหมดอายุปุ๊บต้องวนกลับมาใหม่อีกเอามาฟอกเอามา ทำให้สะอาด เติมสารอาหารเติมนู่นนี่เข้าไป ให้ร่างกายเราใช้งานได้ปกติ จะวนเวียนอยู่นี้ตลอดไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ <coughs> นับตั้งนับ ตั้งแต่เราเกิด สิ้นสุดคือตอนไหนเอ่ยตอนที่เรา เสียชีวิตหรือไม่อยู่แล้วใช่ไหมครับนั่นแหละครับอวัยวะถึงจะหยุดทำงานโดยสิ้นเชิง ถ้าเราหายใจ เราจะไม่ตายใช่ไหมครับ เราเราหลับ อวัยวะทำงานไหมครับทำงานครับอะไรเอ่ยระบบไหลเวียนโลหิตทำงานไหมทำงานระบบหายใจทำงานไหมทำงาน ระบบสืบพันธุ์ทำงานไหมไม่ทำงานนะครับเพราะว่าตอนนั้นเราหลับอยู่ ใช่ไหมครับ จะทำงานแค่ระบบหายใจ ระบบ ไหลเวียนโลหิตโอเคทำงานนะครับ อ่าทีนี้ <coughs> มาดู การทำงานของระบบหายใจอากาศผ่านเข้าทางไหนครับทางจมูก ใช่ไหมครับ ผ่านเลยครับผ่าน <coughs> ทุกทีครับผ่านหลอดลม เข้าไปต่อครับเข้าไปยังปอด ใช่ไหมครับเข้าไปยังปอดเรา เข้าไปฟอกเข้าไปทำความสะอาด สะอาดเสร็จแล้วส่งไปหัวใจหัวใจบีบตัวส่งไปร่างกายต่างๆ <coughs> ทั่วร่างกาย โดยผ่านเส้นเลือดอ่า ปอดแลกเปลี่ยนก๊าซโดยถุงลม ที่เก็บอากาศไว้ แก๊สออกซิเจนก็จะซึมเข้าไปในไหนครับในกระแสเลือด และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะถูกขับออกแก๊สหรือก๊าซอันเดียวกันนะครับแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถูกขับออกทางไหนครับทางจมูกทางปาก สังเกตนะครับว่าถ้าเราหายใจเข้าไปแค่ไหน เราก็จะหายใจออก เท่านั้น โดยเป็นธรรมชาติของเรานะครับ เราลองหายใจนะครับเข้าไปลึกๆยาวๆ แล้วเราปล่อยออก นักเรียนว่า เท่ากันไหมครับ หรือ หายใจสั้นๆ แค่นี้แล้วปล่อยออก เท่ากันนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับอ่า <coughs> ทีนี้ เรามาดูวิธีการดูแลรักษา ระบบหายใจของเราให้เป็นปกติ ทำได้ไงเอ่ยอ้าว ไหนลองตอบสิครับทำยังไงบ้าง โอเคครับ ให้อยู่ในที่อากาศบริสุทธิ์อ่าอะไรเอ่ยที่บริสุทธิ์เป็นยังไงครับโดยที่ไม่มี ไม่มีควันไม่มีฝุ่นละอองไม่มีกลิ่นนะครับ อากาศบริสุทธิ์หลีกเลี่ยงฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า สามจุดห้า อะไรแล้วแต่ครับเห็นไหมครับเกิดจากอะไรเอ่ยฝุ่นละอองเกิดจากการเผาป่าเกิดจากควันพิษจากท่อไอเสียเกิดจากโรงงานเยอะแยะครับ ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ให้ใช้ ผ้าปิดจมูก มันก็สามารถ ช่วยอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าให้ดีเลยก็คือหลีกเลี่ยงนะครับสอง รับประทานอาหาร รักษาสุขภาพดื่มน้ำพักผ่อนเพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแค่นี้ก็เป็นการรักษา อวัยวะ หายใจให้เป็นปกติได้แล้วนะครับ ออกกำลังกายช่วยให้กล้ามเนื้ออะไรครับกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง ระบบไหลเวียนโลหิต ดี ระบบหายใจดีการเผาผลาญพลังงานอาหารดีโอ้ดีทุกอย่างครับออกกำลังกายอย่างน้อย วันละกี่นาทีครับอย่างน้อยอย่างน้อย ครึ่งชั่วโมงครับ ทำอะไรก็ได้ออกกำลังกายครับเดินจะเดินจะวิ่งหรือจะปั่นจักรยานเล่นฟุตบอล ว่ายน้ำ ทุกอย่างครับแค่เราขยับร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายก็เป็นการออกกำลังกายแล้วนะครับอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ถึงจะมี ประสิทธิภาพนะครับ สาม รักษาอุณหภูมิร่างกายให้ อบอุ่นอยู่สม่ำเสมอโดยการอะไรครับใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นร่างกาย ให้ร่างกายอบอุ่น ไม่อยู่ในที่ร้อนมากเช่นกลางแดด ตากแดดจ้าๆอย่างนี้ทำให้ทำให้เราไม่สบายเลยครับ หลีกเลี่ยงนะครับสาม สวมหน้ากากอนามัย ผ้าปิดปากปิดจมูกเมื่อเราเป็นหวัด เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะไม่ให้เชื้อโรค แพร่กระจายไปสู่คนอื่นได้นะครับ ห้าระมัดระวัง ห้ามใช้ของแหลมของมีคมหรืออะไร แย่หรือกระทบกระเทือนจมูก เพราะว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับ เด็กเห็นไหมครับส่วนมาก เด็ก จะชอบเอาไม้เอาอะไรยัดจมูกแย่จมูกแย่ปาก นะครับเป็นอันตรายนะครับ <coughs> การหายใจ เป็นระบบที่ช่วยให้ร่างกายของเราทำงาน และสิ่งมีชีวิตต่างๆทำงานเป็นปกติ ดังนั้นนะครับเราเราจึงหลีกเลี่ยงการกระทบกระเทือนนะครับของระบบหายใจ อ่าทีนี้นะครับ <coughs> ระบบหายใจประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่าเห็นไหมครับมีโพรงจมูก หลอดคอ หลอดลมใหญ่หรือว่าหลอดลมนะครับ ฝาปิดกล่องเสียงอ่ากล่องเสียงเป็นไงเอ่ยเหมือนกล่องข้าวไหมกล่องเสียงถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือลูกกระเดือกนะครับลูกกระเดือก หลอดลมเล็กก็คือหลอดลมที่ว่าต่อจากปอดของเรานะครับต่อจากปอดของเรา เป็นแขนงคล้ายๆ คล้ายท่อเล็กๆนะครับต่อออกมาจากท่อท่อหลอดลมใหญ่ ปอดมีข้างซ้ายข้างขวาสองข้างรักษาปอดด้วยยังไงบ้างครับไม่สูบบุหรี่ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับคนสูบบุหรี่เป็นไงครับปอดจะดำ ดำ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  แต่ก่อนเกิดมะเร็งได้ครับ อ้าวทีนี้สังเกตไหมว่าการหายใจของเรา เราหายใจเข้า ปอดเราจะขยายตัวใช่ไหมครับปอดขยายตัวซี่โครงขยายออก ในขณะเดียวกัน กระบังลม ที่อยู่ใต้ปอดเห็นไหมครับอยู่ตรงนี้ครับกระบังลม นี่เห็นไหมกระบังลมครับกระบังลม กระบังลมจะ ดันขึ้นหรือลดลงครับ เราลองสังเกตนะครับอ่าดูตัวเองครับนักเรียนหายใจเข้าครับลึกๆครับ อ่าบางคนหายใจเข้าท้องแฟบใช่ไหมครับ ผิดนะครับหายใจเข้าคือปอดขยาย ปอดปอดปอดขยายครับ กระบังลมใช่ไหมครับ กระบังลมเลื่อนต่ำลงหดตัวลงนะครับพอหายใจออกปอดแฟบกระดูกซี่โครงยุบ กระบังลมใช่ไหมครับดันขึ้น จะสวนทางกันนะครับเราเราสังเกตดูนะครับ หายใจออกกระบังลมดันขึ้น หน้าอกเราแฟบ อ่าทีนี้ <coughs> ส่วนส่วนประกอบอ่าที่ดูครับมีอะไรบ้าง ช่องอกอ่าไหมขยายตัวแล้วหายใจกระดูกหน้าอกยกสูงขึ้นก็คือมันพองออกอ่าปอดขยาย กระดูกซี่โครงเคลื่อนขยายออกกระบังลมนะครับต่ำลงเห็นไหมครับ อันนี้คือการหายใจคนปกตินะครับ วิธีการรักษาบอกแล้วนะครับทำไงบ้างหลีกเลี่ยง ฝุ่นละออง ต่างๆ อยู่ในที่อากาศบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ รักษาสุขภาพดื่มน้ำเยอะๆกินอาหารที่ มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอที่สำคัญเลยครับคือการออกกำลังกายนะครับ ให้สม่ำเสมอทุกวันนะครับ แค่นี้ก็ช่วยรักษา ระบบ การหายใจของเราให้มีประสิทธิภาพอยู่คู่กับเราไป ตราบชั่ว ชีวิต สำหรับ ระบบต่างๆในร่างกายแล้วครับก็ครบ สามข้อครับที่ กล่าวมาครับคือระบบอันแรกระบบสืบพันธุ์เป็นยังไงบ้างยังไงบ้างครับสำคัญสำคัญยังไงอ่ากล่าวไปแล้วนะครับระบบไหลเวียนโลหิต อันนี้สามระบบหายใจ อ่าทีนี้ครับต่อไปในชั่วโมงหน้านะครับ ชั่วโมงหน้า เราจะมาเรียนเรื่องสิ่งที่นักเรียน และวัยรุ่นสนใจมากครับคือ เพศศึกษา ทุกบางคนตั้งหน้าตั้งตารอเลยครับบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องที่ น่าเกลียดน่ากลัวครับเป็นเรื่องที่ควรรู้และศึกษาไว้ สำหรับในชั่วโมงนี้ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ